กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังค่ะพี่น้องคะก็ยังอยู่ในช่วงปีใหม่อยู่เนาะค่ะพี่น้องยังทันค่ะพี่น้องคะขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาปีนี้ให้เป็นปีเงินปีทองของพ่อแม่พี่น้องหยิบจับอีหยังก็ให้เป็นเงินเป็นทองหมดเด้อพี่น้อง แนวทางคลิปแรกของแอดลัดดาเนาะค่ะเป็นคลิปอ่านมาเบิ่งว่า มีแนวทางของไผแน่เนาะค่ะพี่น้องก่อนสิเข้าไปเบิ่งกะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดลัดดากันนำเนาะค่ะพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางกันค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ เฮามาเริ่มกันที่อาจารย์นอตตี้เนาะค่ะปล่อยมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะฟันที่9 97 96 92เม็ดเดียว1991ชุด3ตัว917 916เนาะค่ะ17มกราคม67เนาะค่ะอาจารย์นอตตี้พี่น้อง งวดที่ผ่านมาเพิ่นเฮ็ดได้แค่หลุดเนาะค่ะสายหลุดสายวิ่งของเพิ่นเด้งเด้งเนาะค่ะพี่น้องคะ มาต่อกันที่แนวทางแอดใต้ฟ้าเนาะค่ะพี่น้องกะ สายหลุดสายวิ่งกะชนกับอาจารย์นอตตี้งวดที่ผ่านมากะวิ่งที่4กะเข้าคือกันกับอาจารย์นอตตี้งวดนี้ปล่อยมาแล้ว90 92 94 96 97ชนกันอีกเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางแอดใต้ฟ้าเนาะค่ะพี่น้อง รอเบิ่งว่าชนกันรอบนี้สิมาโต เน้นบ่เนาะค่ะพี่น้องคะตามต่อกันสายด่วนแนวทางนี้เนาะค่ะของเจเขียว148 14 18 48เนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับข้อมูลแนวทางสายด่วนเจเขียว มาต่อกันที่อาจารย์จอยคอกช้างพี่น้องงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะ076 593 487 795 76 93 87 95ผู้ใดเป็น FC กะมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะลืมแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องฝ้าวหาลอตเตอรี่กันเนาะค่ะพี่น้องคะ กันเลขดังเลขอันพี่น้อง มาต่อกันที่แอดเอล่าพี่น้องงวดนี้เล่นที่7 571 871 971เน้นเน้น71ล่างวิ่งที่8 87 18และ58สำหรับแนวทางของแอดเอลาช่วงนี้กันลุดเนาะค่ะพี่น้องคะข้อมูลก็มีลุดมีเขาเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะแต่ตัวแอดเองก็ มีถือกับบ่ถือคือกันเนาะค่ะพี่น้องคะ ปิดท้ายคลิปนี้กับแนวทางแอดสายลมพี่น้อง บนเด่นที่ 2 สั่งอัด 2 ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ 02 24 26 อัดหนักๆที่ 24 เนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแอดสอสายลมพี่น้องมาต่อกันที่แนวทางล่างของเพิ่นฟันที่ 5 ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องคะ 51 57 45 เม็ดเดียว 51 เนาะค่ะพี่น้อง ล่างฟันหาบนฟันสองเด้อพี่น้องมาล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางแอดสายลมเนาะค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณแนวทางคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข้อมูลแนวทางเนาะค่ะ มักท่านใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องจดไว้เทียบกับแนวทางหลายๆสำนักเนาะค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องคะแล้วพบกับแอดใหม่สวัสดีค่ะ